วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ร้านคาเฟ่คีปครามครับอยู่ในศูนย์การเรียนรู้ขวัญตานะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูจังหวัดหนองบัวลำภูจังหวัดที่น่าอยู่น่าเที่ยวครับว้าวมากๆเลยวันนี้นะครับพามาชิมกาแฟ บรรยากาศดีเพลงเพราะวิวสวยนะครับแต่จริงๆแล้วมีทีเด็ดครับเพราะว่านัดกับท่านผู้ว่าไว้นะครับและพี่เจ้าของศูนย์การเรียนรู้ขวัญตานะครับพี่สุมามานครับเดี๋ยวก็ได้เวลาเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณโจสัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับโอ้โหได้เจอกับสาวแกร่งทั้งสองคนแห่งหนองบัวลำภูนะครับพี่อ๋อยแล้วก็ท่านผู้ว่านะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตถามพี่อ๋อยก่อนดีกว่านะครับ
ได้ค่ะยินดี
พี่อ๋อยครับศูนย์การเรียนรู้ขวัญตานี่คือเกิดขึ้นมากี่ปีแล้วครับ
ก็จริงๆขวัญตาเนี่ยนะคะเกิดมาตั้งแต่ปี 2547 นะคะแต่ตอนนี้เรามาทำศูนย์เรียนรู้ขวัญตาให้เต็มรูปแบบตั้งแต่เข็นได้ปั่นได้อิ้วแล้วก็ย้อมทอนะคะจะอยู่ตรงนี้เลยเพื่อที่จะให้คนในชุมชนเราในหนองบัวลำภูหรือในจังหวัดต่างๆที่สนใจในเรื่องของผ้าไทยในเรื่องของการทอการสืบทอดนะคะมาเรียนรู้ได้นะคะตรงนี้ค่ะ
2547 ครับ ครับ ซึ่งขวัญตาจริงๆแล้วคือคุณยายหรือเปล่าครับ
คุณแม่ค่ะเพราะว่าเกิดมาพี่อ๋อยก็เห็นคุณแม่ทำเพราะคุณแม่ก็ให้คุณยายเจอคุณยายคุณยายสอนมาแล้วพี่อ๋อยเกิดมาก็เห็นคุณแม่
ครับ อ๋อ
ก็เป็นพี่อ๋อยเป็นรุ่นที่3
แรงบันดาลใจของพี่อ๋อยคือพอเราเห็นปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ ทำไมเราถึงคิดจะไปพัฒนาอีกระดับหนึ่งเพราะอย่างนี้ก็คือการแปรรูปเนาะ
ค่ะ
ถูกไหมครับการ ต่อยอดสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะเพราะพี่อ๋อยอยากลบคำว่าผ้าไทยใส่แล้วแก่เพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วอะผู้หญิงหรือทุกๆคนบอกว่าให้ใส่ผ้าไทยนะโอ้โฮทำหน้าแบบไม่สดชื่นเลย
ครับ
บอกว่าแค่จะใส่ไปเฉพาะงานไปวัดหรือเป็นงานที่จำเป็นที่ถูกบังคับอะไรอย่างงี้นะคะทีนี้พี่อ๋อยมองว่าผ้าไทยเราจริงๆมีมูลค่าที่ประเมินค่าไม่ได้
ครับ อืม
นะคะเราต้อง ทะนุถนอมเราต้องส่งเสริมเราต้องพัฒนาแล้วก็คงอยู่กับประเทศไทยเราไปนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นต้นทุนทางบรรพบุรุษเราสร้างเอามาสร้างเอาไว้แล้วแต่ว่าทำไมเอ๊ะทำไมทุกคนไม่ได้มองว่าผ้าไทยเป็นสิ่งที่มีค่า
ครับ ครับ ครับ
พี่อ๋อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเอามาดีไซน์ที่มันแตกต่างที่มองว่าตั้งแต่วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่หรือใส่ไปไหนก็ไม่ให้ใครปฏิเสธว่าแบบ
ครับ อา
อุ๊ยผ้าไทยอยากให้บอกว่าผ้าไทยน่าใส่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณโจเห็นแล้วโอเคไหมคะ
ครับ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยไปไกลถึงระดับโลกแล้วนะครับก็คือไปไหนมาล่าสุดครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ ไปหลายประเทศนะคะที่เซี่ยงไฮ้ที่ฮังการี
ครับ อืม
ล่าสุดนี้ก็ไปที่ London Fashion Week นะคะเราถูกเชิญไปก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจว่าเอ๊ะทำไมเรามองว่าในสิ่งที่เราทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจก็คือผ้าไทยแล้วก็เป็นผ้าทอที่ชุมชนเราที่ทำขึ้นมาทอใช่ที่ผลิตที่จากทุกคนมองว่าการทอผ้ามันเป็นการที่
อา ครับ ผลิต อา
ใส่ใจแล้วก็ความรู้สึกที่เราถ่ายทอดลงไปในผืนผ้าผืนหนึ่ง
อือฮึ
แล้วได้มีโอกาสได้นำไปถ่ายทอดให้
อือฮึ
ชาวโลกได้เห็นนะคะการไปเดิน
ครับ
London Fashion Week ก็จะมีหลายๆประเทศที่มาเดิน
ครับ
แล้วทุกคนก็เห็นผ้าเราก็บอกว่า
ว้าวเลย
ว้าวเลย
ถามท่านผู้ว่ามั่งดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
พอเรามีสินค้าแบบนี้นะครับในฐานะเราก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงแกร่งของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับจะผลักดันมีนโยบายอย่างไรสำหรับผ้าไทยครับ
ค่ะ
ค่ะก็ หนองบัวลำภูนะคะก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่น่าเที่ยวนะคะจุดเด่นอันนึงนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับจังหวัดมากก็คือเรื่องผ้านะคะเรื่องผ้าจริงๆทุกอำเภอจะมีผู้ทอผ้าหรือผลิตผ้าเนี่ยอยู่ทุกอำเภอเลยนะคะทีนี้เราก็ทำยังไงถึงว่า
ครับ อืม ครับผม
อยากให้เป็นผ้าทอมือที่มีมาตรฐาน
อืม
นะคะก็เลยมีแนวคิดที่จะสร้างเป็นวิชาลัยผ้าทอชุมชนนะคะก็เกิดขึ้นมาเนี่ยของเราจะมีอยู่2วิชาลัย
ครับ ครับ ครับ
จะมีของขวัญตานะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งของเทวาผ้าไทย
ค่ะ
ครับ
นะคะจุดประสงค์ก็คือจะให้คนในชุมชนเนี่ยค่ะมาเรียนรู้
อืม
ตั้งแต่เทคนิคการทอที่เป็นมาตรฐานนะคะออกมาแล้วก็เป็นการขึ้นแบบออกแบบตัดเย็บนะคะก็ให้เห็นอย่างที่คุณอ๋อยบอกนะคะว่า
ครับผม อืม ครับ
แต่ก่อนพูดถึงผ้าไทยก็จะบอกเอาไปตัดซิ่น
อืม
โอ้ผู้สูงอายุทั้งนั้น
ครับ
นะคะคุณโจเห็นไหมสูงอายุนะคะแต่เราใส่แบบนี้ได้จะให้ชุมชนนะคะได้เห็น
ครับ
เปิดโลกทัศน์นะคะได้เห็นของที่แตกต่างจากเดิม
อืม ครับ
ให้เห็นว่าของเดิมเราก็มีเวลาเราไปวัดไปงานที่เป็นทางการเราก็นุ่งเป็นอัตลักษณ์ของเรานะคะแต่เป็นกรณีไปเที่ยวนะคะ
ยังคงไว้อยู่
เที่ยวค่ะ
หรือใส่ทำงานนะคะ
ครับ
เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งได้นะคะอย่างที่ใส่อยู่เนี่ยก็จะเป็นลายขอนะคะ
อา
อะไรของพระราชทาน
ครับ
พระราชทานของพระองค์หญิงสิริวัณวลีนะคะ
ครับผม
เราก็เห็นว่าเราเอามาดัดแปลงคุณอ๋อยเอามาดัดแปลงนะคะเป็นเสื้อใส่เป็นลำลองไปเที่ยวได้หรือจะเป็นชุดทำงาน
ครับ ครับ
หรือจะเอามาตัดเป็นซิ่นที่เป็นทางการได้หมดฉะนั้นจังหวัดเนี่ยค่ะก็อยากจะให้เห็นว่า อัตลักษณ์ที่เดิมมีอยู่นะคะแล้วก็ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
อืม
เพื่อที่เผยแพร่ไปไหนเนี่ยเวลาคนเห็นผ้าที่นิ่มผ้าที่นุ่มมือผ้าที่เบาผ้าที่ใส่แล้วสบายก็จะต้องเดาไว้ก่อนเลยว่าอันนี้คือผ้าจากหนองบัวลำภูแน่นอนนะคะจะได้เห็นว่ามาตรฐานนี้ค่ะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราจึงเกิดวิทยาลัยขึ้นมา
เย้ ครับ
ทางวิทยาลัยขวัญตานะคะหนึ่งเนี่ยก็ เทคนิคถ่ายทอดไป
ครับ
นะคะคนในชุมชนก็เอาไปดัดแปลงไปปรับตามเทคนิคของตัวเองถ้าตัวเองมีตลาดก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดตัวเองไม่มีตลาดก็มา
อืม ครับ
เอามาฝากที่นี่
ฝากที่
อา
ขวัญตาจำหน่ายได้ขวัญตาก็อาจจะเอามาแปรรูปนะคะเป็นรูปแบบนั้นแบบนี้หรือ
ใช่ค่ะ
ครับ
จะขายทั้งชิ้นก็มีค่ะนะคะคุณโจอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของจังหวัดนะคะที่อยากจะ
อืม ครับผม
รักษาความเป็นมาตรฐานรักษาอัตลักษณ์แล้วก็ยกระดับขึ้นมาค่ะ
ครับ นี่นะครับ <laughs> ท่านผู้ว่าก็กล่าวมาแล้วนะครับเราต้องใส่นวัตกรรมเข้าไปนวัตกรรมตรงนี้ก็คือจากต้นน้ำยันปลายน้ำระหว่างกระบวนการผลิตทำไมผ้าไทยทำอย่างไรถึงให้ ใส่แล้วสบายนะครับอาจจะต้องรบกวนทั้งสองสาวแกร่งของเรานะครับพาไปดูกระบวนการผลิตได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ไปกันครับ
โอเคค่ะ
นี่จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยเพราะว่าพี่อ๋อยเนี่ยภูมิใจมากนะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นลายพระราชทานนะคะชื่อลายนะคะลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านได้พระราชทานลายมาแล้วให้เรามาประยุกต์นะคะเพราะว่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นลายขิดที่เรามาทอมาต่อยอดนะคะ
ครับ
จากที่ลายท่านพระราชทานมาเราก็เลยรู้สึกภูมิใจว่าเราได้ลายที่ท่านพระราชทานมาแล้วเรามาต่อยอดเพิ่มลวดลายเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ
อา ครับ
ซึ่งลายขอพระราชทานนี้ก็จะมีรูปหัวใจเหมือนให้ความรักนะคะแล้วก็
อืม
เป็นตัว S ก็เป็นชื่อของพระองค์ท่านนะคะ
ครับ
มี10แถวก็เหมือนว่าในหลวงรัชกาลที่10ให้ความรักกับประชาชนนะคะแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นย้อมสีธรรมชาติซึ่งสีธรรมชาติจะได้จากต้นทองกวาวนะคะตัวนี้ต้นทองกวาวค่ะตัวนี้ต้นจามจุรีแล้วก็จะเป็นคลั่งอะค่ะ
อ่า ครับ ครับ
นะคะที่เป็นลวดลาย
อ๋อ เป็นสีผสมจากธรรมชาติเลยนะครับ
ก็สีจากธรรมชาติเลย
ขออนุญาตพูดภาษา ชาวบ้านเลย
ค่ะ
นะครับ ลายวัยรุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็สวมใส่ได้สบายแล้วก็ดูกิ๊บเก๋นะครับน่ารักน่ารัก
น่ารักค่ะน่ารักค่ะใช่ค่ะ
ได้ไหมฮะใช้คำพูดอย่างนี้จะได้ดูเข้าใจนะครับอ้าวงั้นเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าครับพี่อ๋อยครับมา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะ
จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราเติมสีสันให้กับชีวิตของเรา
ใช่ค่ะคุณโจ
นี่คือ
สีประดู่ค่ะ เป็นไหมใช่ค่ะต้นประดู่ก็คือจริงๆการย้อมสีธรรมชาติของเรานะคะเราก็เอาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนเราเนี่ยค่ะมาย้อมสีเพื่อที่จะให้มีสีสันที่สวยงามแล้วก็ไม่มีพิษต่อผิวพรรณ
ประดู่ ครับ อืม ครับ อ่า
หมายถึงคะเพื่อเราถนอมผิวเราด้วยนะคะผิวพรรณเรา
ใช่แล้วแบบนี้เวลาเราซักเขาจะสีตกไหม
ไม่ตกค่ะ
สีไม่ตกแล้ว
เพราะว่าการย้อมของเราเราจะย้อมจนเวลาเราย้อมเสร็จเราจะล้างจนสีหมด
ครับ
นะคะเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะไปใส่ถึงจะไม่มีปัญหาในเรื่องของสีตก
กุ๊กกิ๊กมากเลยอ่ะมี decoration ตกแต่งนู่นนี่นั่นนี่ไอเดียใครอะพี่
พี่อ๋อยค่ะ
โอ้โหพี่อ๋อยเป็นคนมีหัวทางด้านนี้เนาะ
ก็ชอบมั้งคะชอบค่ะชอบแล้วก็จริงๆตรงนี้ก็มองว่าถ้าทุกคนเข้ามาเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นมีส่วนเกี่ยวพันกับการทอเป็นหลอดการทอเราก็เลยมองว่าถ้าทุกคนมาก็จะเห็นความน่ารักในเรื่องของสีสันในเรื่องของผ้าไทยนะคะมันมีหลากหลายสีทำให้เรา
ชอบ ครับ ครับ
คนที่ใส่ผ้าไทยก็จะตื่นเต้นทุกๆสีที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นชุดของที่นี่ก็จะทำทุกสีที่มีอยู่ที่นี่
อืม เป็นการไล่เฉดสีที่น่ารักมากเลยแล้วด้านหลังเราตรงนี้เขาทำอะไรกันอยู่ฮะทอผ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้การทอผ้าขิดยกดอกค่ะนะคะ
นี่
ซึ่งตัวนี้จะเป็นลายพระราชทาน
ลาย S
ค่ะของเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะคะ
มีหัวใจ ครับ
นี่ก็จะเป็นสีดอกทองกวาวนะคะอันนี้ก็คือสีสบู่เลือดค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
นี่
ตัวนี้การทอ38ไม้เห็นไหมคะ
ปกติเขาทอกันกี่ไม้ครับ
มีตั้งแต่ 4 ไม้ขึ้นไปค่ะ
สี่ไม้ฮะ
แล้วก็ตรงนี้ 38 ไม้ที่เราทอนี้ เราจะหลง 1 ไม้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าหลงลายมันก็จะไม่เป็นลายค่ะ
เพี้ยนเลยลายผิด
คุณโจคะ
ครับ
ลองใส่ตัวนี้ดูนะคะ
ได้ครับ
รูปหล่อเหมือนคุณโจนี้น่าจะแบบ สวยมากเลยหล่อมากเลย
ใส่แล้วมีราศีจับนะฮะนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห ผ้าแบรนด์ขวัญตาศูนย์เรียนรู้นี้ดูแบบมีราคามากขึ้นเลยนะคะพอคุณโจใส่ขึ้นมาค่ะ
พอไหวไหมฮะ โอ้โหจริงป่ะครับ
แบบหล่อมากค่ะ
อย่าเลยพี่ผมว่าเหมือนหุ้นอ่ะใส่ปุ๊บตกเลย
<chuckles>
รบกวนนิดนึงนะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้านี่ เลือกเบอร์1โจนีน่านะครับ
ได้ไหมคะ
ป๊าดเป็นยังไงล่ะครับได้มาชิ้นหนึ่งด้วยอยากจะบอกว่านี่เขามีดีไซน์นะครับเป็นสองด้านเป็นสองด้านเป็นผ้าพันคอนะครับฝรั่งเขาชอบผูกกันอย่างไงเนาะที่เป็นแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วดูคุณชายอ่ะ <laughs>
<laughs>
ขออนุญาตครับท่านผู้ว่าดูไม่เหมาะกับหน้าเลยเนาะ <laughs> แม่วันนี้เป็นคุณชายสักวันหนึ่งนะครับแหมดูชอบจังเลยอ่ะสองสีเข้ากันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่อ๋อยนะครับที่มีวิสัยทัศน์ที่มองการไกลคือถ้าสมมุติเราเก็บนวัตกรรมเหล่านี้กระบวนการทำวิธีการทำต่างๆหรือแม้กระทั่งลายนะครับเนี่ยพวกอย่างเงี้ยเป็นการออกแบบทั้งนั้นเลยนะครับพอออกแบบได้ดีแบบนี้ถ้าเราเก็บไว้คนเดียวเราก็ไม่ได้ไปไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับอยากให้
ค่ะ
พี่อ๋อยนะครับฝากอะไรถึงคนที่ดูเราอยู่ครับ
โอเคค่ะ ก็ ฝากท่านที่ผู้ชมรายการนะคะว่าวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำภูวิทยาเขตขวัญตานะคะของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ยินดีนะคะที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกๆท่านที่มีความรักและอนุรักษ์ผ้าไทยนะคะ พอเข้ามาที่นี่แล้วจริงๆศูนย์เรียนรู้เรานะคะ วิชาลัยเรานะคะ มีตั้งแต่เด็กๆนะคะที่เข้ามาอยู่ วิชาลัยเพื่อที่จะให้เด็กๆลูกๆได้เห็นว่าวิถีชีวิตของผู้ใหญ่หรือการกระทำตรงนี้เพื่อปลูกฝังให้ลูกหลานเรานะคะ ได้รักผ้าไทย ถ้าทุกๆท่านเข้ามาดูนะคะ มาส่งเสริมมาให้กำลังใจที่ศูนย์เรียนรู้เรานะคะ ในวิชาลัยเราก็จะทำให้เด็กๆรู้สึกตื่นเต้น อยากจะอนุรักษ์ผ้าไทย อยากจะ เอ๊ะ ทำไม ก็จะทำให้เด็กเกิดว่าคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมผู้ใหญ่ต้องมาชม มีอะไรดี เราต้องยังไง ก็จะทำให้เด็กรู้ว่า อยากจะเรียนรู้อยากจะอนุรักษ์เหมือนทุกๆท่านที่อยู่ในประเทศไทยเรานะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเราสร้างเอามาเราก็ต้องต่อยอดแล้วก็อนุรักษ์ต่อไปนะคะเพราะว่าอย่างที่นำเรียนคุณโจแล้วว่าผ้าไทยเรานะคะไม่สามารถประเมินราคาได้นะคะคุณค่ามากกว่าสิ่งใดนะคะ
ครับ ถูกครับ เป็นภูมิปัญญาบรรพบุรุษซึ่งเราก็ต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นำมาพัฒนาต่อไป
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนที่ต้องอนุรักษ์ไว้ก็ต้องมีไว้แต่ส่วนที่ต้องพัฒนาแล้วก็ตามแฟชั่นตามโลกสมัยใหม่ก็ต้องมีท่านผู้ว่าบ้างดีกว่าใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฐานะเป็นแม่ทัพใหญ่นะ
ค่ะ <laughs>
เราเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์วางนโยบายเราคิดว่าเราจะทำยังไงครับ
ค่ะนะคะก็ต้องขออนุญาตเรียนคุณโจกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ของดีในหนองบัวลำพูเขามีอยู่แล้วนะคะอย่างเรื่องผ้าเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะคะผู้ว่าก็เพียงแต่ว่ามาส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดนะคะอย่างที่คุณโจพูดไปเมื่อตอนต้นรายการ
ครับ ครับ
ว่าเราคงจะต้องใส่นวัตกรรมใหม่ๆเข้าไปนะคะนวัตกรรมนี้ล่ะค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าผ้าทอมือก็เป็นที่ทราบนะคะเอกลักษณ์ก็เป็นทั้งทั่วประเทศนะคะ
อืม ครับ
ทำยังไงหนองบัวลำพูจะมีผ้าทอที่เป็นจุดเด่นมากกว่าจังหวัดอื่น
อืม อืม
นะคะแล้วทำยังไงถึงจะเข้าไปนั่งในใจของพี่น้องประชาชนได้มากกว่าที่อื่นนะคะนี่แหละค่ะนะคะเราก็ได้มีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะทั้งในเรื่องของการแปรรูปในเรื่องของต้นน้ำที่เทคนิคการทอเป็นอย่างไรเทคนิคการใช้สีเป็นอย่างไร
ครับ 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 ครับ
นะคะเทคนิคการดูแลผ้าให้นิ่มให้นุ่มนะคะแล้วก็อยู่คงทนเป็นอย่างไร
ครับ อืม
เทคนิคการแปรรูปในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นกระโปรง
ครับ
นะคะเป็นผ้าพันคอเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะจะทำอย่างไรให้ตรงใจผู้บริโภคมากที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่จังหวัดเนี่ยให้การสนับสนุนค่ะก็ต้องจริงๆเนี่ยต้องขอบคุณทั้ง
อา ครับ อา ครับ
ทางคุณอ๋อยนะคะ
ผู้ผลิต
วิชาลัยผ้าทอชุมชนเนี่ยนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราจะไปดูนะคะต้องขอบคุณนะคะที่อุทิศตัวเองนะคะแล้วก็มีความพร้อมมีใจที่จะเป็นผู้ให้นะคะไม่ได้มีกั๊กเลยนะคะว่าองค์ความรู้ที่ตัวเองมีอย่างไรใส่หมดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็อยู่ที่ว่าพี่น้องในพื้นที่นะคะก็จะเอาตรงนี้องค์ความรู้เนี่ยค่ะไป ปรับเข้ากับของตัวเองอย่างไรซึ่งตั้งแต่มีวิชาลัยผ้าทอชุมชนเนี่ยนะคะขึ้นมาตั้งแต่ปี 63 นะคะก็ชุมชนนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นอาชีพหลายครอบครัวเรือนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจังหวัดนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะผ้าทอมือนะคะของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะเราเป็นแพรพันธุ์ลุ่มภูนะคะแล้วก็โด่งดังไกลไปไกลถึงต่างประเทศแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนไทยนะคะก็อย่าละเลยนะคะที่จะได้สัมผัสผ้าทอมือของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะมีทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหมแล้วก็หลากหลายเลยค่ะเราพัฒนาไปอีกไกลแล้วค่ะ
ครับ ครับ เยี่ยมเลยครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทั้งผู้ว่าแล้วก็พี่อ๋อยมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ว่าเหมาไปกี่ชุดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ พี่วันนี้เบาๆไปแค่3ค่ะนะคะเบาๆค่ะ
เบาๆนะครับเบาๆ
มาทีไรเสียตังค์ทุกทีค่ะ พี่ว่านะเราจะไปด้วยกันได้นะคุณโจเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาเหรอ ไปได้
เราก็ไปด้วยกันได้ค่ะ
ไปด้วยกันได้แต่ต้องไปด้วยกันห่างๆหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ระยะของโควิดเราต้องป้องกันนะครับ
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ต้อง ป้องกันตัวกันทุกคนนะครับ
ค่ะ